สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
นี่ต่อยเนาะ
ต่อยเมาหนักเลยอะ
นี่ต่อยเนี่ยเมื่อวานแล้วหอนย่ำนี่ต่อยแล้ว เป็น
ว่าจะฟ้องมันอยู่หน้าที่ต้องรับผิดชอบนะ
บ่ไปเปิดไฟเห็นมืดไว้บ่ โตเกียวพร้อมตาสวัสดี FC ครับ ตาก้านกับหลานสวัสดี FC รอบที่สองของวันนี้นะครับ มื้อนี้นะครับ ตาก้านอยู่กับโตเกียวนะครับป้าไปงานพรมานะครับ ป้าเจ๋วไปงานนะครับยังไม่มาเลยนะครับโตเกียวอยู่กับตาก้านกับแม่แอว กับแม่พยอมนะครับตอนนี้แม่พยอมกับ แม่แอวนะครับไปเปิดไฟทั้งนอกอยู่นะครับ โตเกียวก็เลยอยู่กับตานะครับตอนนี้สองคนนอนกินนมพี่น้อง นอนกินนมก็นอนเบิ่งหมอลำ โตเกียวคนหูคนเจงพี่น้องเอ๋ย เอื่อยกับปยูนะครับเอื่อยไป <laughs> ออกงานนะครับกับแม่กับพ่อเพื่อนนะครับทางคนละอุดรบ่นะครับ สวัสดีครับสวัสดีหญิงลีนะครับคุณย่าน้องอิงฟ้าดีเพิ่นว่า ตาก้านเลี้ยงหลานหรอกค้านะครับ ดูแลชั่วคราว <laughs> ดูแลหลานชั่วคราวน้องหลานเนาะ เอาดูอยู่แต่ว่าเอาข้าวเดียวพี่น้อง มื่อนี้ก็อุ้มไปสองเทียแล้วล่ะ อุ้มสองรอบแล้วนะครับ FC ได้ยังกินข้าวแรงเนาะนะครับมื่อนี้ วันที่31เนาะนะครับเป็นมื้อสุดท้ายของปีแล้วพี่น้อง ปีหนึ่งกับ365มื้อเนาะนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของปีนะครับอีกบ่หลายชั่วโมงข้างหน้านะครับก็ จะได้สวัสดีปีใหม่เนาะนะครับมีการเคล้าดาวกันวันนี้สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้เนาะโตเกียว สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้สวัสดีปีใหม่พร้อมกันนะครับผม เสียเกียวนอนสบายเทลาสันนอนสบายครับนอนกินนม <laughs> นอนกินนม นอนกินนมแล้วตัวการเวลาสวัสดีครับบ่ได้สวัสดีกันดนแหละเด้นะครับกับการเวลานอนนะครับ กาลเวลาเป็นไดน้อนะครับ อันเลี้ยวห้องพานหลับไปน้อนะครับ ขันบ้อนพานก็จะไปถอยมันเด้อนะครับสู่ต่อสู่ต่อนะครับ เพิ่นว่าให้มันลงมันเฮ็ดสันนี่แหละเนาะ เฮ็ดบ่เศร้าลงบ่เศร้ามันก็สิผ่านนั่นเพิ่นว่า นะครับ บางคนว่าพุ่นแล้วว่าซั่นได้รับเบี้ยยังชีพพุ่นล่ะคือจังสิผ่านว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> นะครับผู้สิบ่ปานนั้นดอกตี้เนาะคนหนุ่มก็ได้เนาะนะครับ แต่ว่าคันคนใกล้สิ60ก็บ่แน่แล้วเนาะอาจจะได้รับเบี้ยก่อนจังสิได้ เงินเลี้ยว นะครับ สวัสดี FC จากกทมนะครับ กระทรวงนี้อากาศพอดีเนาะพี่น้องเนาะนะครับอากาศบ่หนาวบ่เย็น แล้วก็บ่ฮ้อนพอดีพอดีเลย โตเกียวนอนกินนมครับผม นอนกินนมรอบป้าแจ๋วนะครับ ป้าแจ๋วไปตั้งแต่ผุนนะครับแต่ช่วงไหนวะช่วงบ่ายไหนนอป้าแจ๋วไป คือสิมันประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองนี่แหละ บ่ให้ได้พี่น้องนอนเซ้ยนะครับไผเอาก็ได้ตาการก็มาอุ้มไปเล่นอยู่สองเทีย ครับ สวัสดีปีใหม่จ้าคุณตานะครับสวัสดี FC คนสวย ทุกทุกคนเช่นเดียวกันเด้อนะครับสวัสดีเกสมนะครับ แชร์ให้แล้วเด้อจ้าตานะครับขอบคุณหลายเด้อนะครับที่แชร์ให้เนาะนะครับในวันส่งท้าย ปีเก่านะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ ตาการไล่สดไปรอบหนึ่งนะครับ นี่รอบที่สองนะครับ เพิ่งจะเห็นนะครับแชร์ให้แล้วเด้อจ้าตาขอบคุณเด้อนะครับที่แชร์ให้เนาะ นะครับแชร์ให้ดูในก็ยินดีเด้อนะครับเพราะว่า โดนๆนะครับจังได้ไร่สดเทียหนึ่ง กินนมกินนมกินนมบ่ กินนมกินนม นี่ ดุดจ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 ุด เจ้าน้อยก็จับขวดนมเปลี่ยนเนาะ ตอนนี้จับยังไม่เปลี่ยนเลยขวดนม ชนาพรนะครับสวัสดีครับชนาพรก้อยเมธานะครับตาการย่าเอ๋วไปไหนคะย่าเอ๋วออกไปเปิดไฟนะครับอันทั้งบ้าน บอดแพ้วนะครับ อรุมเจาะบอกคำว่าอ่านผิดขออภัยเด้อนะครับโอ้มีแต่สระอะสระอ <laughs> ป้าเจียวไปไหนจ้าท่านป้าเจียวเพิ่นไปงานบ้านยาเพิ่นนะครับ เพิ่นเสียโอกาสเด้มื้อนี้นาริตาบ่อยู่ แต่ตัวเจียวนะครับมาเอาตัวเจียวไปกับแม่เอ๋ว กับแม่ ป้าน้อมนะครับ แต่ก็เลยไปงานยังบ่ทันกลับอยู่นะครับ สวัสดีเจ๊สมนะครับอีกรอบนะครับเอาขวดนมใส่ปากร้านนะจ้าใส่แล้วครับใส่แล้วตอนนี้ ขวดนมใส่ให้แล้ว เบิ่งส่งผมไหมโอ้ยส่งผมรอ ส่งผมตัวเกี่ยวรอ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  อ่ะรอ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  ช่วงนี้เกี่ยมขาวใสเนาะ เกี่ยมเกียงดีตอนนี้ขาวใสเจ้าเลย สวัสดีตีเกียวตาก้าน FC เกาหลีค่ะนะครับสวัสดีพี่น้อง FC ทางต่างประเทศเนาะนะครับไกลปันได้นะครับพี่น้องก็ มีความคิดฮอดคิดถึงนะครับ ครอบครัวของ ตาการปัดเจียวแพ้วพราวแสงทองนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ เป็นจังไดน้อนะครับทางคุณอากาศเป็นจังไดน้อนะครับทางประเทศเกาหลีนะครับ เกาหลีเพิ่น มีประเพณีเทศกาลปีใหม่คือกันอยู่บ่กับไทยเฮาคือทางพุ่น ชนาพรนะครับเพิ่นมาอีกแล้วนะครับตาก้านน้องนาริตะ มาวันไหนเพิ่นว่านาริตะมาวันไหนโอ้นาริตะจะมาวันที่3นะครับ เพิ่นไปหลายมือดิ มันไปหาเงินกับแม่เพิ่นหลายมือนะครับไปตั้งแต่มื้อนี้วันที่3จึงจะมานะครับ แพรวพราวแสงทองขึ้นฮอดบักลาดิว่าซั่น ขึ้นฮอดกะ <laughs> ขึ้นฮอดก็อดเอาเนาะนะครับเดี๋ยวป้าเจียวมาเพิ่นก็ไลฟ์สดเพิ่นก็ วิดีโอคอลให้เบิ่งหั่นตัว สิยาก เบิดบ่นมเฮ้ยโอ้ยนมเบิดล่ะ หลานข่อยกินนมเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ตัวเจียวกินนมหมดแล้วเอาตากวยบัด ตาจะกวยโอ้นอนเบิ่งหนังโอ้นอนเบิ่งอันยังเกาะหมอลำ กัญญารัตน์นะครับ ป้าเจ๋วถูกหวยหลาย หลายอย่างนี่หลาย ตาการหัวว่านนี่ทะเบียนรถ อู้เราบ่ได้ถามเจ๋วเลยนะครับมันถือบ่บุ เพราะว่าทุกงวดเพิ่นซื้อเนาะมันหลายงวดหลายเพิ่นก็จะน่าจะไล่น่าจะลาน่าจะบ่ซื้อก็บ่จักนะครับ มีแต่ตาการนี่นะได้อยู่นะครับ ได้หลายบาทเติบอยู่ด้วยนะครับแต่ผมได้ CC นะครับ ได้เลขบนนะครับได้ CC นะครับ ได้อยู่พอได้ต่อพอได้กินพอได้ปน <laughs> นะครับ หนาวคักค่ะหิมะหนาวเพิ่นว่า มีเหมือนกันเพิ่นว่า ปีใหม่เนาะ โอ้นะครับทั้งประเทศเกาหลีเพิ่นก็มีเป็นปีใหม่คือกันเนาะนะครับเนาะคือกันกับประเทศไทยเฮา เรียนคนหล่อ คนหล่อจะนอนแล้วหรือ FC ถามว่าคนหล่อสินอนหรือบ่นอนว่าซั่นคือสิบ่นอนหรอกครับยังตาใสมองกล้อง
ใส่มองกล้อง
เออโอ้ยิ้มใส่แล้วพุ่น โอ้
ที่นอนนอนเด้
อ๋อ อ๋อฉันเห็นแมวมา
มันมานอนไงมันบอ ไปเปิดไฟ
แมวมาแล้วจ้ะ
ไปเปิดไฟไว้
มืดอื้อคือ
แมวมาแล้ว
มืดอื้อคือ
ว่านมลาเบิดแล้วบ่ครับ
เบิดแล้วนี่
โอ้นมเบิดบ่ครับเอากิน
น้องเบิดแล้ว
ใช่จนบ่ให้
ไป ครับบ่ให้เด้ออยู่กับตา
กินนมเก่ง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 
เออ หลาคนหูครับ
ยังมันหายอยู่บ่หายเลย
บ่ให้ดอกครับ
ดีดดองดองดีดดองดอง
บ่ให้ดอกครับ
วันนี้ตาก้านอยู่กับหลานชายเนาะ
เดี๋ยวไปอันนี้ก่อน ไปเสียบหมอก่อนถอดหมออบก่อน
อยู่กับหลานชายคนหล่อโตเกียวนะครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับสวัสดี FC เมื่อ สุดท้ายเนาะนะครับของปี66อีกจักหน่อยเด้อบ่หลายชั่วโมงก็จะได้สวัสดีปีใหม่เนาะ จะได้เข้าดาวกันแล้วนะครับ โตเกียวคนเก่งของตากา ปฏิยานาหนองขามสวัสดีปีใหม่ตาสวัสดีปีใหม่เช่นเดียวกันนะครับ มหันบ่มหันนี่ ก็ดี จับกันจับมือกันเฮาโอ้ยมือใหญ่จับมือหน่อยมือหน่อยจับมือใหญ่บัด มือขาวจับมือดำ เนาะ มือขาวจับมือดำมือเขากำจับมือเขาเหนียว นะ มือเขากำจับมือเขาเหนียวโตเกียวก็จับมือตาการ ตากับหลานก็อยู่ด้วยกันเอาไล่เอาไล่เอาไล่
เขาอันนั้นอวยพรมาบ่ได้เปิด
เอาไล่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  โอ้ยขาคนนี้ดูยันครับเนี่ย ยันปิ้งปิ้งเลยขาเนาะ ขาแข็งแรงเนาะเนาะ ขาแข็งแรงจังเลย พูดยังลูกเราบ่ อยากลูกเราไปเนาะ อยากลูกเราบ่เนาะเอากดนมบานเอากดนมใส่ปากเอากดนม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  อิ่มมันสมบ่หืมเอากดนมกดนมใส่ปากไว้กดนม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 บ่เอาบ่เอาบ่เอาเอา แต่ละมือหนึ่งเป็นเสียงแต่ละมือหนึ่งไหม แต่ละมือหนึ่งอ่ะโอ้ ชริดา ชริตาดวงเพชรแสงสวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับ สวัสดีคุณตาคุณหลานน้อยโตเจียว นะ FC สวัสดีโตเกียวมาแล้วสวัสดีปีใหม่โตเจียวพร้อมกับคุณตามาสั่น จับเอาจับเอาไว้ โอ้จับเอาอยู่ที่บ้าน โอ้จับโทรศัพท์ตาละบ้านเอา
มักจะได้สีแดงแดง
โอ้โอ้สีแดง
มัก
ไปใช้ละบ้าน
มักสีแดงแดง
นี่เป็นสีมืดมืดบาทหนึ่งบาทเนี่ย แข็งแล้ว ผู้ลังกา ผู้ลังกาลุตนอีลา เนเดอร์ เนเดอร์เนเดอร์เนเดอร์ ป้าเจียวข้านมาหาตัวเกียวแถนอป้าเจียวมานอมาขึ้นหอดตัวเจียวบ่นอ ป้าเจียวมาขึ้นหอดตัวเจียวบ่ข้านมาแถนอ
มันสิไล่สดเบิดคืนได้มื้อนี้เบิ่งหลานเด้อ
ฮะอันนี้ตาบ่
จ้า เปิด ฟรีเบิด ทั่วโลกแล้ววันนี้
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหเอากวยบันกวยกวย กวยอู้บัน เด็กโลกหรอบ่ <laughs> ยี่คนขาโอ้ยขาไหม ขาเห่าอ๋อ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  เบิ้งหำคนเบิ้งหำมาหน่อยคนก่อนเนี่ยโอ้หำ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 หน่อยหำหน่อยหำหน่อย
เชิญชาวดาวแสงทองฟินแลนด์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
เออ
ไลฟ์ฟรีส่งทั่วโลก บ้านคำตะกร้าสร้างคอม
สวัสดีครับคุณตาคุณหลานน้อยโตเจียวสวัสดีครับ โตเจียวคนหูโตเจียวคนเจงนะครับตอนนี้นอนออกกำลังขา พูด ออก
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ